มาถึงหมอเก่งวาโยกันบ้าง
นะ
คุณหมอเก่งวาโยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมาเป็นพิธีกรให้กับแอคเราแล้วนะ
ก็เขาไปคุณหมอค่ะ
ใช่เขาไปเรียนคุณหมอไง ก็เลยไปถามเขาซะหน่อยว่าเรียนใกล้จะจบหรือยัง
ค่ะ
แล้วจบแล้วเนี่ยจะกลับมาทำงานที่แอคไหมล่ะ ถ้าไม่ทำจะได้เอาคนอื่นมาทำอย่างนี้ไง
ไม่อยากรู้เท่านี้แหละ
<laughs> อ่ะไปถามหมอเก่งค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากหายไปนานแบบไม่ได้เจอหลาย ๆ คนนะครับ ก็มาดูซิว่าแบบยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่านะอะไรเงี้ยก็ดีใจนะครับที่ได้เจอคนเยอะแยะมากมายฝากความคิดถึงถึงทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุข เดี๋ยวจะจบเดือนกุมภาปีหน้านี้นะครับ ไงก็ ถ้ามีโอกาส ช่วงนี้จริง ๆ ก็เดี๋ยวมีคอน5 6 7 8นะครับ ก็จะพยายามปลีกเวลาไป เราก็อยากไปเจอทุกคนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอุตส่าห์แบบมาตั้งใจดูเราก็อยากไปให้ครบๆคนนะครับ จะได้ให้ทุกคนได้มีความสุขกันนะครับ แล้วก็ถ้าเดี๋ยว ไปปลายปีก็อาจจะมีอะไรออกมาให้ดูนิดนึงแฟนคลับเนาะก็จะเจอกันได้นะครับ ตามงานต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับ ก็ได้เป็นคุณหมอเต็มตัวนะครับ แล้วก็จะได้กลับมาทำอะไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อแบบทุกคนจะได้ยังหายคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ย
นี่ น้องเขาเรียนหมอ
เรียนหมอ
เรียนอะไรรู้หมออะไรรู้ไหมพี่
หมออะไรคะ
หมอสูค่ะเชี่ยวชาญเฉพาะเลย
ไว้ นะคะเป็นแบบว่าหมอสูเลย
ใช่แต่บอกได้เลยว่าแบบเป็นหมอสูที่แบบว่าอุ้ยสาวๆนี่จองคิวกันเติม
เขาบอกว่ามีแบบว่าตอนที่ไปฝึกงานนี่ก็มีรับคนไข้แล้วนะ
ค่ะ เหรอ
แล้วคนไข้นี่คือติดอกติดใจหมอเก่งมาก
ทำไมล่ะพี่
บอกว่าฝีมือดีจริงๆฝีเข็มปราณีตจริงๆเงี้ย
ฝีมือดีฝีมือ โอ้ ตายละนี่ขนาดยังเรียนไม่จบแต่วันนั้นที่งาน3
นะคะ
ปีแอคไง
จ้ะ
เสื้อหมอมาเลยจ้ะ
นะเหมือนเป็นแบบนักศึกษาแพทย์เข้ามาเลยนะจ๊ะที่ฉันแบบเห็นแล้วอู้ตายแล้ว
รถพยาบาลมาอยู่ไหน
บังเกิดความศรัทธาขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวกุมภาพันธ์ปีหน้าก็ได้แบบว่าเรียนจบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นคุณหมอกันแล้ว
แต่จะกลับมานะมาทำพิธีกรด้วย
นะคะ มาแล้วก็เป็นคุณหมอด้วยนะคะแล้วก็พี่ก็ได้เวลาที่ต้องไปตรวจพอดีเลยอ่ะ
ถูกค่ะ โอ้อย่าหนูแนะนำอย่าไปตรวจกับหมอเก่งเลยจะดีเหรอ
เห็นเขาบอกว่าฝีมือดีเราอยากจะลองไปดูนะคะ
จะดีเหรอคะ
พักกันสักครู่หนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเมากันต่อค่ะ
ค่ะ
ปากเก่งเบียงนั้นหัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไม่เลย